ค่ะน้องริต้ามีแนวอยากบอกว่าสั้นงวดที่แล้วหาเบิกทรัพย์บ่พอค่ะแต่ไปทางไกลเนาะสวัสดีน้องริต้าค่ะ
สวัสดีจ้า
จังไดก็อีหลาอยากมีหยังก่อสิว่า
สิเว้าเรื่องอิหยังให้ฟัง
ว้า
คือว่าปู่เพิ่นไปเข้าฝันอีหล้า
อยู่นี่บ่
แม่นจ้ะ ปู่อยู่ลานธรรมจ้ะ
อืม
ก็เลยว่าสิไปบอกแม่เบิกทรัพย์
เออ
แต่แม่เบิกทรัพย์น่ะไปชัยภูมิไปไปไปมาอยู่ อีหล้าก็เลยบ่ได้บ้อก
โอ ได้บ่พ้อกัน
สองห้า แม่น
ปาดมาเงือบแท้หันนี่เฮาไปชัยภูมิเนาะบ่หันเนาะโอ้มามาหาแม่เบิกทรัพย์อยู่นี่บ่เห็น
แม่นจ้ะ
ปู่ไปเข้าฝันบอกว่าจั่งใดของหัน
บอกว่าอีหล้า สองห้าซื้อเอาโลดเด้อ เพิ่นว่า
เออกีฬาเลยสิมาบอกแม่เบิกทรัพย์
แม่นจ้ะ อีหล้าก็เลยบอกปู่ว่าหล้าบ่มีเงินซื้อดอก ไปบอกผู้อื่นโลดปู่
เออ
เพิ่นก็ว่าบอกอีหล้าล่ะมันค่อยสิแม่น เพิ่นว่า
เออบาดมามาหาอยู่บ่นี่
แม่นจ้ะ
เอาแม่เบิกทรัพย์พอไปชัยภูมิ
แม่น
บ่พ้อ บ่พ้อจักเที่ยบ่
บ่พอจักเที่ย
แม่นจ้ะ แม่น
โอ้ยเสียดายแท้อันนี้งวดนี้อีหลาสิมามาขอปู่บ่ลูก
แม่นจ้ะ
ไปไปขอปู่บัดนี้เอาสิมาขอให้ว่าซั่นโอ้ยพี่ดาจังค่อยบอกแม่นว่าซั่นพี่น้องเอานี่ละอีหลานี่ละนี่ละบ่ลูกเออปู่อยู่นี่บอกไปบอก
จ้ะ แม่นจ้ะ ปู่อยู่นี่ล่ะเพิ่นไป
เอานั่งลงขออันเพิ่นลูกอืมบอกกล่าวเพิ่นจักก่อน
เฮ็ดแล้วจ้ะ
อืมเดี๋ยวเด้อ
หึ ปู่บอกแล้วแม่บัว
ไปเดี๋ยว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 
หึ ได้เลขแล้วแม่บัว
น้องริต้าเพิ่นว่าส่งเห็นเลขอะเด้บาทนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเบิกทรัพย์สิเขาไปบอกปู่กันเพราะว่าเด็กน้อยเนาะ
ตอนนี้น้องริต้ากำลังขอปู่จ้ะ
สาม
งวดที่แล้วปู่ให้สองห้า งวดนี้ได้
อีหลาเห็นแล้ว
เห็นเอาไว้ล่ะ
ปากเอ็ดปาก
แม่นจ้ะ เห็นแล้ว
ไปไปบอกปู่อยู่ศาลเฮาอีกลูก อืม เดี๋ยวอีหลาสิไปบอกปู่เนาะค่ะ อืมโทรศัพท์ก็ได้ กดบ่ออกแล้วบัดนี้ นำไปเบิ่งก่อน อีหลาเพิ่นสิมีเส้นอยู่กับปู่กับย่าอยู่นี่เนาะมาแต่ใดคันอยากถือเด้ แนะนำน้องริต้าไปก่อน โอ้พี่น้องพี่น้อง เอาอีหลาขอปู่เบิ่งดูลูก อืม มันสิถือบ่ถามปู่เบิ่งอีกก่อนดู
ปู่มันสิถูกบ่นี่ บอกอีหลาเนี่ยสามตัวนี่ ปู่บอกว่ามันสิถูกอยู่
โอ
แต่ว่าต้อ้งซื้อหลายๆเพิ่นบอก
ปู่อยากได้หลังคาบ่ว่าจะถามปู่เบิ่งดู
ปู่อยากได้หลังคาบ่ ปู่บอกว่าอยากได้
นั่น มัน
ปู่ว่า
มันสิถือสามหรือสองล่ะลูก
สามจ้ะ บ่แน่ก็สองปู่ว่า
อีหลา
เพิ่นบ่แน่ใจ
อีหลาว่าน้ำปู่ถามปู่อีกแน่สามหรือสอง
สามหรือสองปู่ สามจ้ะปู่บอก
โอ้มันสิถือสามตัว
แม่นจ้ะ
สิถือสามตัวพุ่นเด้พี่น้อง อีหลาอยากมาบอกกันบ่มื้อนี่
แม่นจ้ะ
เอาเด้อค่ะ ให้น้องเว้ากับปู่ดีๆก่อนอีหลาบ่ได้มาโดนแล้ว ขอปู่มันๆนี่เด้อ เดี๋ยวสิเตรียมเลขให้อีหลาเนาะ โอ้ยปู่เอ้ยหลานน้อยเห็นเลขเห็นเบอร์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิปดีปูสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเท วี ว่าปูเชมิสาธุ ผู้เป็นแม่สถานที่งาน เป็นผู้จอมปลวก ลูกหลานขอส่งบ่มาเด้อ เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้ลูกให้หลานบริโภคเอ็ดกินผู้ทางเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลงมาดลจิตดลใจประทานพร ให้ข้าพเจ้าและ น้องริต้าและ เอฟ ซีทั้งหลายถือเลขในนามถ้ำนาคเทวี ขอให้ปังปังสองตัวสามตัวเด้อสาธุ เราจะขยายเลขน้องริต้าบัดนี้อย่าเห็นตัวนี้เห็นมา เห็นคักได้บ่ลูก
แม่นจ้ะ
ขยายออกเนาะ ขยายแห้งคักบ่จ้ะ ถือไว้ด้วยล่ะ เอ้ย บาทนี่ อีหลาเห็นคักแล้ว ถือกล้องโอ้ถือเลขมาให้เบิ่งในหันหน้ามาบัดนี้ลูก นั่งหันละ เห็นซาดซาดตัวใดลูก
สี่ศูนย์สี่จ้ะ
อืมเห็นซาดเลยติตัวนี้
แม่นจ้ะ
จับดีๆอยากล่มแห้ง ปูอยากได้หลังคาบ่ลูกเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
มันแดดบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ปูอยากได้หลังคาว่าซั่นอีหลามั่นใจคักบ่งวดนี้
มั่นใจคักจ้ะ เพิ่นว่าถ้าอีหล่าบอกเลขถูกน่ะ มารำบวงสรวงแหน่เด้อเพิ่นว่า
โอ้สิได้จัดตู้บวงสรวงเนาะเอ้า เอฟซีท่านใดชอบน้ำน้องริต้าถือกับมารำบวงสรวงเปิดโชคเปิดลาภหรือบ่ก็มาจัดโต๊ะบวงสรวงให้อีหลานำแหน่เด้อ พออีหลาบอกอย่างเดียวลาซื้อบ่เป็นบ่หันมาทางพี่แน่ลูก
แม่นจ้ะ
อืม เห็นมักคักเด้อบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ลงได้ลูกบาดนี้ คืออีหลามีโตมากบ่หั่นนี่
มีอยู่จ้ะ
มักตัวใด
สี่ศูนย์สี่กับห้าสาม แล้วก็หนึ่งห้า
อืมอีหลาเอาปากกาวงกลมไว้แน่ วงกลมตัวมากไว้แน่ อืม ยกมาวงตัววงบาดนี้ นี่ล่ะคือตัวอีหลาชอบเป็นพิเศษเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ